สวัสดีครับ นี่คือการต่อใบเกลียวดันนะครับ ตัวนี้เสริมใบนะครับ ตัวนี้ของช่างสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ของอู่ช่างสิทธิ์ หลวงกึ่งสิทธิ์เจริญยนต์ ก็จะเสริมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้1ชุด650 บาทครับ650 บาทเท่านั้น ถ้าไม่ซื้อลูกใหม่นะครับ แนะนำให้เสริมใบนะครับ เข้าดีนะครับ ตัวนี้เข้าดี โพเนี่ยเอาไว้2ตัวนะครับ นี่1ตัว ถ้าจะจำไม่ง่ายเอาตัวกลมๆก่อนนะครับ ตัวกลมๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็หมุนมา อีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกันกับตัวกลมนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวไร้ข้าวเข้าครับ พันแต่น้อยครับ แต่เข้าไวกว่าเดิมครับ ตัวนี้เข้าไวกว่าเดิมไม่ต้องรอ ครับสำหรับใบเกลียวดันครับ อันนี้สำหรับคอสปริงครับผม ช่างสิทธิ์นะครับ นี่ครับสำหรับคอสปริงของช่างสิทธิ์นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ห่างไว้2เซนตอนนี้ตัดไปยาว20สูงประมาณ7เซนนะครับผม สูงประมาณ7เซนตอนนี้ก็วัดเข้ามาประมาณ38เซน จากตรงนี้มา38เซนจากนี่มา22เซนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม สำหรับตัวนี้ สปริง70พัด ตัวนี้70พัด
คนคือเห็นว่า คือจะได้ดี
ตัวนี้70พัดนะครับผม
เฮ็ดจะได้อันขายยางยังสี่อยู่ ใช้สามมันก็ว่าอยู่จ้ะ